เอาละครับผมสวัสดีครับ สวัสดีครับมาอยู่กับ ช่อง Tomนิตพารวย กันเช่นเดิมเช่นเคยนะครับผม กับแนวทางนะครับแนวทาง เราก็มาลงให้เช่นเดิมเช่นเคยกันอีกนะครับผม มันจะเป็นยังไงครับผมนะเราก็ต้องรอดูกันต่อไปครับ ฮานอยบวกลาว มื้อนี้วันพฤหัสเนาะ มันก็มาเร็วเหลือเกินนะไปไปเง่าอยู่ มาเร็วสัปดาห์หนึ่งนี่จันทร์ถึงศุกร์จันทร์ถึงศุกร์นี่เร็วเหลือเกินครับ แล้วก็ต้องสู้ต่อไปนะครับผมนะ กับตัวเลข แนวทางทั้งนั้นล้วนๆเลย หมู่บ้านนี่ก็เข้าอยู่เนาะ เราก็ต้องดูกันไปอีกนะ ดวงก็อาจจะยังไม่ค่อย จะปังเท่าไหร่นะครับมันอยู่ที่ดวงที่บุญด้วยแหละเนาะการลงเลขนี่ บางทีมันก็กลับมายากยากเลยครับพี่น้องเนาะ บางทีก็กลับยากยากแต่เราก็ต้องสู้ต่อไปครับสายลูดเมื่อวานเข้าสายวิ่งก็เข้าสายเจาะก็เข้าอยู่ หนูว่านี่ มือนี่ก็จะมีหวยลาวบวกไปเลยครับผู้ใดไปเล่นล่าหุ้นก็ ดูแนวทางช่องล่าหุ้นก็แล้วกันกับ ล่าหุ้นก็เขาแล้วก็ยุดกับพ่อประมาณนี้เนาะ มันอยู่แต่บักชมพูอาจจะมีหมดแน่แหละครับผมนะ สองตัว มา มาฟังผล ฮานอยพิเศษกันก่อนนะครับ ฮานอย พิเศษ มันมีหวยให้เล่นสองทางเนาะ สำหรับ มาฟังผลก่อนนะครับผมฮานอยพิเศษออกศูนย์ศูนย์แปด ล่างออกสามศูนย์ โอเคมันเข้าแต่ตัวที่ เข้าแต่ตัวที่ตัวย้อนตลอดเลยครับ เข้าตัวย้อนตลอดเลยมา พิเศษหลุดไปครับ เข้าแต่ตัว หมู่ว่านนี่ เขาแต่ตัวเด่นนะเนาะฮานอยพิเศษ ส่วนฮานอยปกติออกหกห้าสามเข้าครับห้าสามล่างออกสองสี่ครับ เข้าสายลูดสายเจาะเนาะห้าสามมีอยู่ เข้าสามตัวก็คงจะดีนั่นแหละโอ้หลุดไป ส่วน วี ไอ พี ออก ห้าแปดหนึ่งเข้าครับแปดหนึ่งเนาะล่างออกแปดศูนย์ กะแปดศูนย์หลุดครับ ตัวเด่นเฮา เข่าตัวจอสองน้อยเนาะตัวเด่นกะ มาหมดอยู่นะครับ เป็นเพียงแนวทางให้ครับผมนะ แนวทางเลือก อีกทางช่องทางหนึ่ง มันมีวิธีเล่นอีกอันนึงนะครับผมนะ เราไม่ต้องดู เราไม่ต้องดู ว่าหวยมันจะออกว่า ว่าคำนวณว่าใดเลขหยัง เฮาดูจากผลฮานอยพิเศษ ผลฮานอยพิเศษออก เลขสามตัวให้นับหลักสิบแล้วก็หลัก ล่างกับหลักสิบ จับสองตัว สมมุติว่าเมื่อวานนี้ออกศูนย์กับสามใช่ไหมหลักสิบ ให้หลับจับศูนย์กับสามลูดล่าง ฮานอยปกติลูดล่างไปฮานอยเขาบอกเขาตามฮานอยวีไอพี่เขาจับเบิ้งแค่นี้ก็พอครับนะมันมีวิธีเล่นสองอันเนาะมา สำหรับใครที่ยังติดตามกันอยู่กะ ลาวบวกฮานอยประจำงวดวันที่วันพฤหัสนี้ครับผมสายลูดสายวิ่งฟันธงไปที่เก้าครับ ลูดเก้าวิ่งเก้าฟันธงไปที่เก้าเนาะคำนวณได้เก้า เก้า ตัวแดงครับตัวเน้น เก้าห้า เก้าแปดสองตัวครับตัวเน้นเก้าห้าเก้าแปด เก้าจับคู่ครับเก้าศูนย์ เก้าสาม เก้าศูนย์เก้าสาม เก้า ทวนอีกครั้งเก้าห้า เก้าแปด เก้าศูนย์ เก้าสาม ลูดเก้าวิ่งเก้าฟันธงไปที่เก้าครับ ไปต่อครับ ไปต่อตัวเด่นสองตัว เก้ากับ ศูนย์ครับ เก้ากับศูนย์ ศูนย์สาม ศูนย์ห้า อี มาอีกแล้วตัวป่วนเราเนี่ย ศูนย์แปดครับ ทวนอีกครั้งหนึ่ง ศูนย์สาม ศูนย์ห้า ศูนย์แปดครับ มาไปต่อกันที่ตัวกันอย่าชนกล้องลูก ตัวกันครับ สามห้า สามแปด ห้าแปดครับ สามห้า สามแปด ห้าแปดครับตัวกัน รอลุ้นกันอีกครั้งหนึ่งยาวๆไปครับ กับสิบตัวเจาะ สายลูดฟันธงไปที่เก้าลาวบวกฮานอยเข่าฮานอยแล้วก็ไปต้องต่อลาว ใครชอบหุ้นก็ดูอีกช่องช่องทางหนึ่งถ้าใคร บ่เบิ่งแนวทางนี่ก็ได้เลยครับเรา ดูว่า หวย ฮานอยพิเศษออกอีหยัง เราดูว่าฮานอยพิเศษออกอะไร เสร็จแล้วเราจับหลักสิบ ทั้งบนและล่าง อย่างเช่นวันนี้ออกศูนย์กับ หลักสิบศูนย์กับสามเราจับศูนย์กับสามลูดล่าง ของฮานอยปกติถ้าไม่เข้าฮานอยปกติไปลูดล่างอย่างเดียว ของ วี ไอ พี อย่าลืมครับ ง่ายๆไม่ต้องดูแนวทางจาก ตัวเลขของ Tomนิตก็ได้นะ ดูแค่ว่าฮานอยพิเศษออกอะไร แล้วจับหลักสิบทั้งสองข้างบนข้างล่างแล้วก็จับมาลูดแต่ล่างอย่างเดียว ไปลูดฮานอยพิเศษนี่บ่ต้องเล่นเลย เล่นฮานอยปกติลูดแต่ล่างถ้าบ่เข้าฮานอยปกติให้ลูดล่าง วี ไอ พี จับสองตัวลูดล่าง อย่างเดียว ก็ถ้าเขาแล้วก็พอมีกำไรทุกวันนะครับถ้าเขาเนาะถ้าบ่เขาเฮาก็ต้องตาม แนวแนววิธีคิดอีกอันนึง โดยที่เราไม่ต้องมาดูเลขว่าแอดให้อะไร แอดแอดเลขให้ให้ให้เลขอะไรไม่ต้องดูเลยครับให้ไปดูว่าวันนี้ฮานอยพิเศษออกอะไรรอบแรกแล้วจับหลักสิบทั้งบนและล่างลูดปกติแล้วก็ วี ไอ พี ถ้าไม่เข้าถ้าเข้าแล้วก็หยุดพอมา ต่อครับจับสามตัว ห้าเก้าห้า ห้าเก้าแปด แปดเก้าห้า อีกตัวหนึ่งศูนย์เก้าแปดจัดไปครับ ห้าเก้าห้า ห้าเก้าแปด แปดเก้าห้า อ้าวมันตัวเดียวกันเลยเนาะ ขอสลับตรงตัวนะครับขอเปลี่ยนหนึ่งตัว ห้าเก้าแปดกับแปดเก้าห้าอันเดียวกันครับ ขอไปใส่ ศูนย์ เก้าห้า ทวนอีกหนึ่งครั้งห้าเก้าห้า ห้าเก้าแปด ศูนย์เก้าห้า ศูนย์เก้าแปดครับโอเคครับผมนะ สำหรับวันนี้ก็ฝากให้กำลังใจ รับชมกันไป อยู่ด้วยกันอีกนะครับผมนะแนวทางจากท่อง Tomนิตเด็กน้อยๆ ก็ ยังต้องการกำลังใจอยู่เหมือนเดิมนะครับขอบคุณที่ยังอยู่ด้วยกัน ผู้ใดมักอะ จัดไปแนวทาง นะครับผมสำหรับวันนี้ขอบคุณนะครับ